เอาจริงๆพี่เสียใจนะครับพี่รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่ที่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตัวเราเองเราก็ทางตัวพี่เองกับทีมงานทุกคนก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรอกครับผมว่าในเมื่อมันผิดพลาดไปแล้วก็ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับพีแล้วกันครับผมก็อยากจะออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยในฐานะที่เราได้ใส่ชุดชุดนั้นไปครับ
ที่มันเกิดขึ้นเราได้
หลังจากเราชี้แจง
ครับผมก็จริงๆอย่างอย่างที่ชี้แจงในในทางพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์เลยครับว่าจริงๆตัวตัวทางชุดของเราเนี่ยก็เป็นทางทีมเสื้อผ้าแล้วก็ทางงานที่เขาจัดหามาให้พีตัวพีเองพีก็มีหน้าที่เป็นเป็นคนใส่ครับผมอืม
แต่ว่าคือพอเรารับรู้เรื่องราว เราก็คือดำเนินการที่
จริงๆก็พอรับรู้เรื่องราวถามถามความรู้สึกพี่เอาจริงๆพี่เสียใจนะครับพี่รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่ที่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตัวเราเองเราก็ทางตัวพี่เองกับทีมงานทุกคนก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรอกครับผมแต่ว่าในเมื่อมันผิดพลาดไปแล้วก็ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับพีแล้วกันครับผมให้ให้เราระวังตัวมากขึ้นให้เรา concern ในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นแล้วกันครับ
แต่คือหนูก็ไม่ได้นิ่งนอนใจตั้งแต่ที่มันมีเรื่องขึ้นมา
คือที่จริงตั้งแต่เห็นเนี่ยเราเราก็ทางทีมก็มีคนส่งมาให้แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าคือด้วยด้วยด้วยงานนะครับผมมันมีหลายฝ่ายมากๆเราจำเป็นจะต้องพูดคุยกับทุกๆฝ่ายให้ครบถ้วนก่อนเพราะว่าไม่อยากให้เข้าใจกันผิดพลาดด้วยแล้วก็อยากจะให้ทุกคนตกลงกันร่วมกันก่อนว่าเราจะออกมาแถลงการในรูปแบบไหนหรือว่าทุกคนมีความเห็นในแบบไหนบ้างมันเลยต้องใช้เวลาครับผมคือมันจริงๆมันไม่ใช่มีแค่ตัวพี
มันมีกระบวนการ
ใช่ที่จริงมันมีกระบวนการมากเลยครับผมแล้วก็มีอีกหลายฝ่ายเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจำเป็นต้องคุยให้หมดครับผมเพื่อความเคลียร์ใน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  detail ต่างๆที่เราจะออกมาพูดครับ
อย่างหลังจากนี้มันจะต้องมีมาตรการไหมคะว่าเวลาจะเลือกเสื้อผ้ามามันต้องดูว่าเออห้ามไปซ้ำหรืออะไรใครอะไร
มันมีความกังวลเกิดขึ้นมากไหมว่ากลัวจะไปแบบ
เออมันเออมันมันต้อง
ก็ก็ก็ที่จริงก็มีความกังวลบ้างนะครับผมแต่จริงๆพี่ว่าหลังจากนี้เราก็อาจจะ
เป็นการ
concern กันมากขึ้นแหละครับเราอาจจะระวังกันมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเราควรจะตัวพี่เองพี่ก็พี่ก็อาจจะต้องทำการบ้านมากขึ้นด้วยเพราะว่าจริงๆถ้าพูดกันตรงๆเลยนะครับตัวเราเองเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆดีไซน์มันมี
อืม
มันมีเยอะมากมายขนาดไหนแบรนด์มันมีเยอะมากมายขนาดไหนหรือว่าแม้กระทั่งการเป็น custom made เองเนี่ยมันมีมากมายขนาดไหนตัวพี่เองพี่พี่ก็อาจจะรู้ไม่ครบทุกๆแบรนด์ทุกๆอย่างครับผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นข้อผิดพลาดของตัวพี่เองด้วยครับ
แต่ได้ได้มีการ
ตัวสไตลิสต์เองหรือว่าอะไรอย่างงี้พี่มีมีการมีโอกาสได้คุยกับเขาไหมคะ
ได้คุยครับได้คุยก็ที่จริงมีการพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยที่จริงเราเราไม่ได้เราไม่ได้ลง detail กันมากกว่าถึงแบบว่าจริงๆแล้วพี่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่ก็รู้สึกว่าตัวเขาเองเขาทำหน้าที่ในใน scope of work ของเขาอย่างเต็มที่ตัวเราเองเรามีหน้าที่ใส่เราก็จะใส่และ perform อย่างเต็มที่เหมือนกันครับ
อ่าแต่เรียกว่าเรื่องนี้ก็เป็นบทเรียน
ก็ถือเป็นบทเรียนให้ทั้งทีมตัวเราเองด้วยทุกๆทีมทุกๆฝ่ายด้วยครับผมว่า
เพราะอย่างหลายคนก็ชื่นชมพีตรงที่ว่านอกจากบริษัทเราแล้วเราก็ยังขอโทษเป็นการส่วนตัวด้วย
จริงๆก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกเสียใจจริงๆครับผมอย่างที่พี่พูดไปเลยจริงๆไม่ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวพี่เองพี่ก็คงไม่ได้ happy ด้วยอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเกิดขึ้นกับคนอื่นด้วยตัวเราเองเราก็อยากจะออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยในฐานะที่เราได้ใส่ชุดชุดนั้นไปครับ
หลังจากได้ชี้แจงไปทางฝั่งนั้นมีการ feedback กลั มายังไงบ้างคะ
ก็ที่จริงเอ่อยังยังตัวพีเองยังไม่ได้รับ feedback อะไรกลับมาจากจากทางแบรนด์ของดีไซเนอร์เกาหลีแล้วก็ตัวศิลปินเองด้วยครับผมแต่ว่าเราเราก็ถือว่าเราทำหน้าที่ตรงนี้ได้ได้ได้ดีที่สุดแล้วครับผมแล้วก็ขอโทษเขาจริงๆครับถ้ามีโอกาสอีกรอบก็ขอโทษจริงๆครับ
เขาไม่ได้มี notice อะไรมาหลังบ้านใช่ไหม
อย่างไรคนเลยมองว่าปีหน้าเราจะได้ เออ
เขาไม่ได้มี notice อะไรมาหลังบ้าน
ก็ถ้าณตอนนี้ยังไม่มีเลยครับผมยังยังไม่ได้มี notice หรือว่าการ reply อะไรกลับมาจากหลังบ้านครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ